พานักเรียนเปรียบเทียบปริมาตรว่าของอะไรในแต่ละบรรจุภาชนะมีมากกว่ากันนะคะ ตอนนี้เราจะ นำสิ่งของมาตวงใส่แก้วว่าขวดเหยือกหรือขวดใหญ่จะได้ปริมาตรเท่าไหร่กี่แก้วแล้วถึงจะเทียบได้นะคะ ทีนี้ครูจะขออาสาสมัครตัวช่วยเอาผู้หญิงหนึ่งคนเอาคุณตังเมมาก่อนเอาตังเมมา วันนั้นเราใครจำได้คะตรงนี้ วันนั้นเราตวงได้กี่แก้วลูก สามแก้วตอนนี้คุณครูเลยยังไม่ทดสอบตรงนี้นะคะเราจะทดสอบตัวที่ยังไม่เคยตวงเลยคือน้ำใน เหยือกอาตังมีเดี๋ยวคุณครูจะหงายช่วยหนูจับค่ะเดี๋ยวมันจะหมด เนี่ย เทใส่ปริมาตรเท่ากับวันนั้นนะคะอ่าค่อยๆกระดกลูกเออค่อยๆนะคะประคองไว้ อ่ายกก้นขึ้นนิดนึงอ่า ลองดูนะคะคอยดูนะคะ อ่าพอก่อนค่ะอ่าแก้วใบที่สองค่ะใส่อีกเลยลูก อย่าสูงค่ะต่ำๆเบาๆเบาๆ โอเคค่ะเอาต่ออีกค่ะต่ออีกเอาให้หมดลูกลูก หนูก็อ้อมมาสิคะขยับมาใกล้ๆค่ะเอาลงต่ำๆอ่า โอเคค่ะค่อยๆลงลูกก็กะปริมาตรเท่าๆกัน ตอนนี้จะสามแก้วแล้วยังไม่หมดน้ำนะคะยังต้องได้ต่อค่ะอ่าใบที่สี่ค่ะยังไม่หมดเอาให้หมดค่ะ กระดกยกก้นขึ้นลูกอ่าลงมาต่ำๆอ่า ตอนนี้เพื่อนๆดูอยู่นะคะตังเมกำลังเทน้ำออกจากเหยือกว่าจะได้ทั้งหมดกี่แก้วเอาอีกนิดนึงค่ะนิดนึงนิดนึงพอค่ะ อ่าสี่แก้วยังไม่หมดยังไม่พอ อ่า ยกเลยลูกยกเลยเทเลย อ่าอีกนิดนึงค่ะโอ้โอ้จะล้นจะล้น เราต้องกะให้ทุกอันเท่ากัน อ่า ตอนนี้อ่ะน้ำหมดแล้ว ตอนนี้คุณครูเตรียมมาทั้งหมดหกแก้วหกใบนะคะตังเมบอกเพื่อนที่หนูเทออกมาได้ทั้งหมดกี่ใบลูก บอกเพื่อนๆสิว่าเหยือกน้ำเหยือกนี้มีปริมาตรน้ำกี่แก้วคะ ตอบบอกเพื่อนดังๆอ่าน้ำในเหยือกได้ห้าแก้ว วันนั้นเราเทน้ำในขวดได้กี่แก้วคะ
สามแก้ว
สรุปว่าน้ำในเหยือกกับน้ำในขวดใครมีปริมาตรเยอะกว่ากัน
น้ำในเหยือกค่ะ
ทั้งหมดห้าใช่ไหมลูก มากกว่าเขาอยู่เท่าไหร่แล้วก็เอาห้าลบออกจากสาม แสดงว่าเหยือกมีมากกว่ากี่แก้ว
สองแก้ว
สรุปแล้วตอนนี้ปริมาตรระหว่างเหยือกกับขวดเล็กนี้ใครเยอะกว่ากัน
เหยือกค่ะ
เหยือกใช่ไหมลูกดูจากตรงไหนเติร์ดดูจากตรงไหนคะ ปริมาณที่เราเทของใส่แก้วว่าได้กี่ใบ ใช่ไหมโอมตอบดังๆค่ะทีนี้สรุปแล้วว่าถ้าแค่ขวดเดียวเทียบกันใครมากกว่ากัน
เหยื เหยือก
นักเรียนก็ต้องตอบว่าเหยือกใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าใครเยอะ ถ้าดูด้วยด้วยตาเนี่ยเราก็สามารถ ตรงนี้ถ้าเทอีกนักเรียนว่าระหว่างขวดนี้กับขวดนี้ใครเยอะ ใครว่าน้ำเปล่า ใครว่าน้ำอัดลม ก็น่าจะเยอะเพราะยังไงครับ ขนาดใหญ่กว่ากันแล้วจุเยอะกว่า เดี๋ยวเราถึงจะทดสอบว่าน้ำขวดนี้จะได้ทั้งหมดกี่แก้ว ต้องใช้แก้วกี่ใบ มีปริมาตรเป็นน้ำกี่แก้ว คุณเติร์ดมือค่ะ อ่ะอันนี้เรายังไม่ทราบเดี๋ยวต้องทดสอบ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเทน้ำใส่แก้ว แล้วเราถึงจะเทียบได้ว่าของสามสิ่งนี้ใครมีมากที่สุดและมากกว่ากันเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะได้ทดลองนะคะอาตังเม เก็บอุปกรณ์ช่วยคุณครูอ่ะพอค่ะ ต่อไปเราจะ